ใครที่ชอบวาดรูปแต่ก็โดนคุณพ่อคุณแม่ว่า หรือว่าครอบครัวว่าเนี่ยส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูเลย เอาจริง ๆ การวาดรูปเนี่ยมีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าการวาดรูปเนี่ยจะไปช่วยทำให้ลูกเนี่ยเสียการเรียนหรือเปล่าบอกเลยว่าตรงกันข้ามการวาดรูปเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีสมาธิแล้วก็เสริมสร้างจินตนาการนะครับเราเรียนเราจดโน้ตอะไรเงี้ยใช่ไหมเวลาเราวาดรูปเป็นภาพประกอบเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้น ส่งเสริมความจำเวลาเราเห็นเนี่ยเราก็จะนึกได้ง่าย ตอนที่เราวาดรูปเนี่ยเราก็จะมีสมาธิจดจ่อไปกับสิ่งที่เรากำลังวาดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการวาดรูปก็จะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิในการเรียนมากขึ้น เช่นตอนเราเนี่ยเรียนวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะอย่างเงี้ยโจทย์เนี่ยเขาก็จะพูดพูดพูดบรรยายมา แต่ถ้าเราวาดภาพประกอบเนี่ยเราก็จะเห็นแบบเห็นภาพมากขึ้นเลย เห็นไหมครับว่าการวาดรูปเนี่ยมีข้อดีมากกว่าที่คิด เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณเนี่ยเห็นใครวาดรูปเนี่ยก็อย่าไปเพิ่งไปว่าเขานะ มันอาจจะเป็นการเสริมจินตนาการ และมีแต่ข้อดีทั้งนั้น และเพื่อนๆเนี่ยชอบวาดรูปอะไรกันบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ